สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูขอต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนกันยายนนี้กันนะ ว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไร ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะ สำหรับนะคะ เรื่องของภาพพื้นดวงกันก่อนเนาะเงินงานความรักนะคะของคุณเป็นอย่างไร โอเค ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนูเนาะเขาบอกว่ามีเรื่องให้คุณจะต้องตัดสินใจ หรือว่าชาวราศีธนูนี่แหละ มีความลังเลใจอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณควรจะต้องชัดเจนแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีธนูไม่ควรจะลังเลโลเลในเรื่องใด ๆ ก็ตาม ความชัดเจนนะคะ จะนำมาซึ่งความสบายใจโอ้เนี่ยดูดิความลังเลใจค่อนข้างจะสร้างความเครียดนะคะ ความปวดหัวให้กับชาวธนูมาก ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะตัดสินใจอะไรให้ชัดเจนเด็ดขาดตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะคะ ที่มันรองรับกับความรู้สึกของเราด้วยก็จะดีที่สุดนะคะ ในช่วงเดือนนี้เลย เรื่องของการงานนะคะ แอบเครียดเนาะชาวราศีธนูเดือนนี้แอบเครียดนะคะ แต่จริงๆก็เห็นว่ารายได้ผลตอบแทนของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะดีขึ้น แต่เครียดเรื่องอะไรเครียดเรื่องของปัญหาจุกจิกกวนใจที่จะมีเข้ามานะ บางท่านบางคนเนี่ยปัญหาจุกจิกที่เข้ามาเนี่ยทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นด้วยนะคะ ด้วยไพ่10ดาบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูจะต้องรอบคอบแล้วก็ระวังมากๆหน่อยนะคะนะเตรียมรับมือนะคะกับปัญหาใด ๆ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้ได้นะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะมีแต่ไพ่นั่งกุมขมับทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นความเครียดความกังวลใจอะค่ะไพ่แฮงแมนอย่างเงี้ยเนาะ ลักษณะคุณมีความกังวลใจเหมือนกังวลใจมาเป็นเวลานานแล้วด้วยนะคะนะมีความไม่สบายใจกังวลใจจนถึงขั้นเครียดได้เลยด้วยเหมือนกันนะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ บวกกับปัญหาจุกจิกอะไรที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้อีกก็ค่อนข้างสร้างความเครียดให้กับชาวธนูได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่านะคะอย่างที่บอกแหละว่าเนาะปัญหาต่างๆนะคะ เตรียมรับมือกับมันคุณก็จะจัดการแล้วก็ผ่านมันไปได้ด้วยนะคะ สิ่งที่เด่นที่สุดเลยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการตัดสินใจจริงๆนะยังไงซะแล้วเลยเรื่องของการงานชาวราศีธนูนะคะ จะมองเห็นทางเลือกใหม่ๆในเรื่องของการงาน บางคนมี offer บางคนมีทางเลือกในเรื่องของงาน ซึ่งคุณถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วนะคะนะว่าจะเลือกทางไหน เพราะฉะนั้นทางใดนะคะ ที่คุณมีเหตุผลมา support ความรู้สึกได้ดีที่สุดเลือกทางนั้นนะงานไหนที่ดูมีอนาคต เป็นงานที่คุณรักนะคะ คุณมองแล้วคุณมั่นใจเชื่อใจในตัวเอง แล้วคุณตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะคุณเชื่อว่าคุณจะเจองานที่ดีที่สร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณอย่างดีด้วย สำหรับใครที่กำลังมองหาทางเลือกเนาะอยากจะทำงานอะไรพิเศษเพิ่มเติมหรือจะทำธุรกิจใดๆเนี่ยเขาบอกช่วงนี้คุณโดดเด่นในเรื่องของนะคะไพ่ The Empress ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยๆงามๆนะคะเรื่องของที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยก็จะทำได้ดีทำเงินทำอะไรได้ดีและสามารถเติบโตได้ด้วยแต่ส่วนที่จะเป็นปัญหาให้ปวดหัวเหมือนกับว่านะคะจะเป็นเรื่องของบริวารนิดนึง บุคคลที่ควรระวังมากที่สุดเลยนะคะคุณให้ระวัง2ลักษณะนะคะคนแรกก็คือคนธาตุลมธาตุลมคือชาวราศีกุมเมถุนตุลนะคะส่วนใหญ่เป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยนะที่เข้ามาสร้างความเครียดสร้างปัญหานะคะให้กับชาวธนูในช่วงเดือนนี้ราศีกุมเมถุนตุลเป็นคนตรงคนชัดเจนค่ะอีกชาวราศีหนึ่งจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะก็คือราศีเมษสิงห์ธนูนะก็อาจจะเช่นกันนะมีนำเรื่องนำปัญหาหรือว่าเป็นคำพูดหรือการกระทำที่ทำให้เรารู้สึกเครียดนะคะหรือนำปัญหาจุกจิกเข้ามาให้เราต้องจัดการหรือรับมือนั่นเองแต่สิ่งที่โดดเด่นอีกเรื่องนึงจริงๆคุณโดดเด่นเรื่องคนอุปถัมภ์แต่จะเป็นเพศหญิงนะคะจะเป็นลักษณะเจ้านายผู้หญิงลูกค้าผู้หญิงเนี่ยจะให้ความอุปถัมภ์อะไรค่อนข้างดีแต่ส่วนคนที่เป็นปัญหาเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่เป็นธาตุลมกับธาตุไฟนั่นเองส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินชาวธนูช่วงเดือนนี้นะมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนของใช้เปลี่ยนอะไรใหม่ๆด้วยนะคะแต่ที่สำคัญคือต้องระวังเรื่องของแตกหักพังเพราะคุณเจอไพ่10ดาบเข้าไปนะระวังของหายของแตกหักพังต้องเปลี่ยนของใช้ใหม่นะคะก็ช่วงนี้ใช้ของใช้เงินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะเสียเงินไปแบบไม่เต็มใจไม่จำเป็นแล้วก็มาเครียดที่หลังก็ได้แล้วก็ต้องเหมือนต้องซื้ออะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมแต่สำหรับบางท่านที่ต้องการจะเปลี่ยนอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าแก้เคล็ดได้ไหม <laughs> เราอาจจะแบบอะไรที่มันเก่าแล้วนะคะอะไรที่มันผุพังเสียหายเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะคะเพื่อเสริมนะให้กับชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะแต่อย่างที่บอกว่าในเดือนนี้จะเห็นว่าชาวราศีธนูรายได้ผลตอบแทนมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยแต่แค่ให้ระวังเรื่องความเสียหายที่ไพ่เตือนเข้ามาเท่านั้นเองกับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกนะที่จะเข้ามาให้คุณแอบปวดหัวได้เหมือนกันนะคะ โอเคโชคลาภค่ะชาวราศีธนูว้าวคุณได้ไพ่โดดซันในเรื่องของโชคลาภเลยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูว่าคุณมีโชคแล้วล่ะนะคะในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้นนะคะชาวราศีธนูนะเปิดโชคเปิดดวงกันหน่อยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสนะเป็นไพ่โอกาสที่เข้ามาทางนั้นเลยนะคะมีเฮนะคะเดือนนี้นะคะนะสามารถได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนจากอะไรที่เป็นการเสี่ยงคุณอาจจะลงทุนในหุ้นในสลากกินแบ่งหรือใดๆนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ส่วนตัวเลขที่ไพ่แนะนำเขาให้ใช้ตัวเลขเกี่ยวกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนั่นแหละ จะเป็นแก๊งเพื่อนคุณแฟนหรือคนที่คอย support ช่วยเหลือเราคนที่ทำงานร่วมกันใดๆก็ได้นะคะคนที่สนิทกับคุณมากๆหรือทำงานร่วมกันทำอะไรร่วมกันในช่วงนั้นๆใช้ตัวเลขเหล่านั้นก็สามารถที่จะมีโชคได้นะคะ เรื่องของความรักกันบ้างค่ะสำหรับชาวธนูที่ยังโสดนะคะว้าวชาวธนูที่ยังโสดมีไพ่2ถ้วยขึ้นมาแล้วนะ นั่นหมายความว่านะคะชาวธนูที่เห็นเนี่ยคุณมี2ทางเลือกหรือคุณมี choice แหละนะจะเป็นชาวธาตุลมชาวธาตุไฟที่เข้ามาทำให้คุณลังเลใจแต่คุณว่าเดือนนี้นะคะชาวธนูที่โสดและมีตัวเลือกคุณจะชัดเจนได้ความสัมพันธ์ที่มันดูกระท่อนกระแท่นยังไม่ลงตัวเดือนนี้น่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นให้เห็นแล้วนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่ชัดเจนหรือคุณรอความชัดเจนจากเขาคุณจะได้รับสิ่งนั้นในเดือนนี้ค่ะนะคะแต่ก็ระวังนิดนึงนะถึงบอกว่าความชัดเจนเท่านั้นนะที่มันเป็นผลบวกความลังเลใจความโลเลเป็นผลเสียมากๆนะจะทำให้คุณเครียดและเสียหายได้ด้วยเพราะฉะนั้นห้ามโลเลนะคะชาวโสดธนูส่วนคนที่แบบโสดสนิทไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะเดือนนี้ก็จะต้องมีเข้ามาละนะคะเพราะว่าไพ่เสน่ห์ของคุณก็ขึ้นมาแล้วด้วยนะก็จะเป็นลักษณะคนธาตุลมคนธาตุไฟซึ่งบอกไปแล้วว่าธาตุลมนะคะกุมเมถุนตุลและธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆไพ่ก็บอกว่าเราก็ต้องคัดกรองนิดนึงเนาะใครที่อยู่เคียงข้างเราในวันที่เรามีปัญหานะคะอยู่ช่วยเหลืออยู่ support ดูแลก็ได้เราได้นะคะอยู่เคียงกันได้ปรึกษาได้อะไรได้ก็ว่าคนนี้โอเคแต่ส่วนคนที่ ไม่โอเคอันนี้น่าจะชัดคนไหนที่คุณรู้สึกไม่โอเคแล้วไม่ต้องเสียเวลานะคะก็คืออาจจะบล็อกหรือว่าหยุดความสัมพันธ์ไปได้เลยแล้วชัดเจนกับคนที่คุณคิดว่าใช่ไปเลยไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอย่าเหยียบเรือสองแคมหรือว่าอย่าคุยพร้อมกันอย่าคบสองคนหรืออะไรเงี้ยไม่ได้นะปวดหัวมากมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนเท่านั้นนะคะส่วนความรักของชาวธนูที่มีคู่แล้วค่ะช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเกื้อกูลและช่วยเหลือกันนะชาวธนูและคนรักนะคะอาจจะเป็นคนรักของคุณที่มีการเข้ามาช่วยเหลือคุณดูแลคุณได้มากขึ้นนะคะหรือใครที่มีปัญหาเลิกรากันไปกับคนรักเขาจะกลับมาในเดือนนี้นะคะนะแต่ถ้าไม่ได้เลิกลากันรุนแรงขนาดนั้นคุณมีปัญหาอะไรกันที่เสียอกเสียใจไม่สบายใจในเดือนนี้คุณก็จะกลับมาคืนดีกันและกลับมาดูแลกันอะไรกันมากขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าเนาะการกลับมาแปลว่าอะไรอ่ะมันเหมือนจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้เลยนะบางท่านบางคู่นะคะอาจจะมีปัญหากันมาในเดือนก่อนๆแต่เดือนนี้กลับมาคืนดีกันก็ใช่แต่ถ้าคู่ไหนที่ยังไม่มีปัญหาก็ต้องระวังเช่นกันนะเพราะอย่างที่บอกว่า อาจจะมีปัญหาก่อนมันถึงจะกลับมาคืนดีกันเพราะฉะนั้นการระวังปัญหาคือเรื่องอะไรคะเรื่องของคำพูดค่ะระวังคำพูดที่ตรงที่แรงที่จะทำให้เสียความรู้สึกหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเครียดนะเพราะฉะนั้นระวังคำพูดมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาแล้วก็ต้องไม่ต้องมาง้อกันหรือกลับมาคืนดีกันเอาแบบอยู่กันแบบสบายๆอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ โอเคเรามาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพชาวธนูเดือนนี้ค่ะชาวธนูเดือนนี้ให้ระวังอาการเกี่ยวกับขานะคะอาจจะมีอาการเกี่ยวมีปัญหาเกี่ยวกับขาปวดแข้งปวดขาหรือมีปัญหาใดๆที่เกี่ยวกับขามีเกณฑ์พบคุณหมอด้วยนะเนี่ยนะคะ2คืออาการปวดศีรษะหรือความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นชาวธนูที่รู้สึกว่าเริ่มมีความเครียดเยอะๆหรืออะไรแล้วเนี่ยชาวธนูจะต้องรู้จักปล่อยวางแล้วนะคะ การปล่อยวางจะช่วยนะคะทำให้คุณอาจจะไม่ต้องถึงขั้นพบคุณหมอก็ได้นะเพราะฉะนั้นระวัง2เรื่องนะคะคืออาการเกี่ยวกับศีรษะและก็อาการเกี่ยวกับ ขานั่นเองนะคะไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรชาวธนูอีกไหมนะคะสำหรับชาวธนูนะคะไพ่ก็บอกว่านะจริงๆในเดือนนี้มันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันมีเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันโอเคขึ้นกว่าเดิม อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเราเองนะคะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะที่คุณ คิดหรืออยากจะคิดอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นนะคะหรือมีคนเข้ามาห่วงใยคุณบอกอะไรคุณให้คุณรู้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเราดีขึ้นอย่างนั้นก็ใช่นะส่วนบทสรุปภาพรวมที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ ไพ่ก็บอกว่านะคะจริงๆเดือนนี้เป็นเดือนแห่งช่วงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้าที่ลงตัวและเติบโตมากขึ้นได้แล้วจากที่คุณมีปัญหาเครียดกดดันอะไรมากมายนะคะอะไรต่างๆนานาที่คุณไม่สบายใจนะคะกังวลใจหรือเป็นปัญหาเนี่ยนะคะกำลังจะดีขึ้นหลังจากนี้ไปแล้วนั่นเองเรื่องของการเดินทางก็แอบโดดเด่นเหมือนกันนะชาวธนูท่านไหนนะคะที่มี plan ที่คิดว่าจะเดินทางคิดว่าจะได้เดินทางตามกำหนดหรือตามแผนที่วางเอาไว้นะคะไม่ต้องกังวลใจเพราะถือว่าคุณแอบกังวลใจเรื่องของการเดินทางอยู่เนาะส่วนเรื่องการงานการเงินก็จะเห็นว่านะคะทุกอย่างเริ่มลงตัวและเติบโตได้ดีเรื่องความรักนะคะอย่างที่บอกงอนกันอะไรกันเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันได้นะแต่ต้องระวังเรื่องความระแวงความไม่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะก็ต้องเชื่อใจไว้ใจกันด้วยนะคะโอเคการทำบุญเสริมดวงค่ะเรามาทำบุญกันดีกว่านะคะชาวราศีธนูนะที่จะเสริมดวงให้กับคุณนะคะ การทำบุญเสริมดวงจริงๆเขาก็ให้เน้นทำบุญเกี่ยวกับ จริงๆได้2สิ่งนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆนะคะจริงๆให้เป็นอุปกรณ์การเรียนเน้นว่าเป็นอุปกรณ์การเรียนใดๆนะคะ ที่ช่วยเหลือเด็กแต่ก็ให้เน้นว่าต้องอยู่ที่ไกลๆนะคะนิดนึงนะหรือว่านะคะจะเป็นการเขาเรียกว่าถวายสิ่งของนะคะให้กับทางวัดอย่างเงี้ยก็ได้แต่คือเขาเน้นให้ทำบุญเกี่ยวกับสิ่งของอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้จำกัดความเลยนะว่าจะต้องเป็นสังฆทานหรือว่าจะต้องเป็นอะไรเพียงแต่ให้ระบุว่าให้เรา บริจาคหรือถวายนะคะสิ่งของให้กับวัดหรือโรงเรียนนะคะก็จะช่วยเสริมนะปัญหาเรื่องคนต่างๆนานาเรื่องของการงานต่างๆให้ดีขึ้นได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณชาวราศีธนูมากๆเลยที่รับฟังคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ guideline ให้กับชาวราศีธนูได้นะคะมีอะไรไม่สบายใจทักไลน์มาคุยกันขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย